สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบความทนทานความแข็งแกร่งของนาฬิกา KOSPET Tank T3 Ultra ว่าเป็นนาฬิกาที่มีความทนทานและทรหดขนาดไหนนะครับต้นคลิปนะครับผมอยากให้เพื่อนนะครับได้ดูความสวยงามของนาฬิการุ่นนี้ก่อนว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะมีความสวยงามมากขนาดไหนและมีความสมบูรณ์มากขนาดไหนนะครับสำหรับ KOSPET Tank T3 Ultra นั้นจะเป็นนาฬิกาที่ผ่านการทดสอบนะครับ Military Standard 810H นะครับแล้วก็มีกระจกนะครับกระจกเนี่ยจะใช้เป็นกระจกแบบ Gorilla Glass เวอร์ชัน3นะครับซึ่งสามารถที่จะทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับคราวนี้มาดูกันว่าตอนที่ผมทดสอบแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับขอเริ่มจากการทดสอบที่1ครับการทดสอบในเรื่องของกระจกนั่นเองรุ่นนี้อย่างที่บอกครับว่ากระจกจะเป็น Gorilla Glass 3 ดังนั้นครับผมจะใช้ในส่วนของคัตเตอร์อันใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับกรีดกระดาษได้ดูก่อนนี่กรีดได้จริงๆคมจริงๆนะครับแล้วก็กรีดบนในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาเพื่อนๆสังเกตนะตอนที่ดูหน้าปัดนาฬิกาแบบใกล้ๆเนี่ยจะสังเกตว่าหน้าปัดแทบจะไม่เป็นริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะครับแล้วการกรีดเนี่ยผมไม่ได้กรีดเพียงแค่ 5-6 ครั้งนะผมถ่ายคลิปนี้ประมาณ2รอบก็กรีดไปประมาณ10 ครั้งแล้วนะครับคราวนี้ไปดูการทดสอบต่อมากันคือการทดสอบในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่รุนแรงครับ Extreme Temperature Test นะครับผมเอานาฬิการุ่นนี้ไปแช่ในช่องฟิตนะครับเป็นเวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับให้มีน้ำแข็งเกาะแล้วก็ดูว่ามันสามารถยังใช้งานได้อีกไหมนะครับปรากฏว่ามันยังสามารถใช้งานได้ปกติครับสามารถที่จะมีคนโทรเข้ามาแล้วก็สามารถมีการแจ้งเตือนในเรื่องของการโทรเข้าได้มีการสามารถที่จะรับในส่วนของข้อความได้นะครับแล้วนาฬิกาเนี่ยยังสามารถใช้งานได้เป็นปกติไม่มีการขึ้นฝ้าอะไรใดๆเลยนะครับตรงนี้บอกเลยว่าใช้งานได้เป็นปกติครับการันตีเลยนะครับและต่อมาครับการทดสอบ Drop Test ผมโยนมาจากความสูงอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรเป็นจำนวน 4 ครั้งนะครับหลังจากโยนแล้วผมพบว่านาฬิกาเนี่ยเริ่มมีริ้วรอยเกิดขึ้นกับตัวเรือนนาฬิกาแล้วก็ในส่วนของปุ่มแล้วนะครับและต่อมานะครับสำหรับการทดสอบต่อมาคือการทดสอบการ Impact นั่นเองนะครับ Impact Testing การทดสอบการกระแทกผมใช้การฟาดหลังมือนะครับไปที่กระสอบทรายนะครับคลิปนี้ผมจำได้ว่าถ่ายไปประมาณ3รอบนะครับก็ฟาดไปประมาณ9ครั้งนะครับนาฬิกาก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติและการทดสอบต่อมาครับเป็นการทดสอบการสั่นสะเทือนครับ vibration test ผมได้นำนาฬิกานะครับโยนเข้าไปในการซักผ้านะครับต้องบอกก่อนที่ผมต้องใส่ผ้าเข้าไปเนี่ยเพราะผมไม่ต้องการให้มีเสียงที่ดังเกิดขึ้นเพราะว่าผมอยู่เป็นทาวน์เฮาส์ครับเดี๋ยวเสียงมันจะดังรบกวนข้างบ้านนะครับปรากฏว่าหลังจากเป็นการซักเป็นเวลา 15 นาทีนาฬิกายังสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ในส่วนของริ้วรอยนะครับไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรใดๆก็ถือว่าการ test ตรงนี้นะครับนาฬิการุ่นนี้ผ่านเลยนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีความแข็งแรงมากๆนะครับและการทดสอบต่อมานะครับเป็นการทดสอบแรงกดนั่นเองนะครับ Pressure Test ผมจะเอานาฬิกานะครับไปวางไว้ใต้ล้อรถยนต์นะครับแล้วก็ขับแล่นทับไปนะครับตรงนี้คลิปนี้ผมถ่ายอยู่ประมาณ3รอบนะครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยผมถ่ายไปแล้วปรากฏว่ากล้องมันหล่นนะครับก็ถ่ายใหม่อีก2รอบนะครับเพื่อให้เห็นการทับจริงๆของเขาเลยนะครับปรากฏว่าในช่วงที่ทับไปเนี่ยผมคิดว่าโอเคละนะครับแล้วผมมาดูที่ตัวเรือนนาฬิกานะครับพบว่านาฬิกาเนี่ยกระจกด้านหน้าไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสายเนี่ยก็ไม่มีริ้วรอยอะไรใด ใดๆเลยเช่นกันแต่ปรากฏว่าด้านหลังครับในส่วนของฝาหลังเนี่ยปรากฏว่ามีริ้วรอยครับตรงที่ตัววัด heart rate นะครับผมคิดว่าบนพื้นน่าจะมีเศษกรวดอยู่แล้วผมไปวางบนเศษกรวดนะครับจนทำให้Gorilla Glass 3เนี่ยมันแตกนะครับแต่ถามว่ามันทนไหมผมบอกเลยว่านาฬิการุ่นนี้ทนครับและผมเชื่อว่าคงไม่มีใครเอานาฬิกาไปให้รถทับแบบนี้เหมือนที่ผมทำหรอกนะครับในการใช้งานในชีวิตประจำวันตรงนี้ก็เป็นการการันตีเลยว่านาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่มีความทนทานมากๆครับและนี่คือสภาพหลังจากที่ผมได้ทดสอบอะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆดูที่กระจกเนี่ยมันแทบจะไม่เป็นริ้วรอยอะไรใด ๆเลยนะครับและในส่วนของขอบตัวเรือนเพื่อนๆดูขอบตัวเรือนมันก็จะมีบ้างครับที่มันเป็นริ้วรอยบ้างเห็นไหมเพราะตรงนี้ผมไปทำ drop test มามันก็เลยเป็นริ้วรอยนะครับแต่ถามว่าเยอะไหมผมว่ามันไม่เยอะนะครับและในส่วนของปุ่มครับสังเกตไหมมันจะมีสีลอกบ้างแล้วนะครับก็ผมถือว่าเอ้ยนี่ก็ยังคุ้มผมว่ายังทนยังเป็นนาฬิกาที่มีความทนทานอยู่นะ ในส่วนของสายก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับและตรงนี้ครับฝาหลังเพื่อนๆสังเกตฝาหลังครับมันจะเป็นมีรอยร้าวเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มีรอยจุดๆหนึ่งขึ้นมานะครับแต่เพื่อนๆดูตรงฝาหลังที่เป็น stainless steel นะมันจะไม่ค่อยเป็นรอยอะไรเลยอะไรใด ๆ เลยนะครับก็ถือว่านาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาที่มีความทนทานมากกับการใช้งานแบบปกตินะครับย้ำนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปการทดสอบเพื่อนๆอย่าไปทำตามนะครับการทดสอบเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเห็นจริงๆว่า KOSPET Tank T3 เนี่ยมันมีความทนทานแล้วก็แข็งแรงมากขนาดไหนครับโอเค วันนี้นะครับก็ขอทำการ test ไว้เท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวจะมีนาฬิกาสวยๆ แล้วก็ดีๆ มาแนะนำให้อีกแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ